สวนที่ใส่ปุ๋ยเคมีหน้าฝนและหน้าหนาวยางก็ยังไม่ออก แสดงว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกอะไรครับป๋าเติมศักดิ์ยะงามถามเข้ามานะครับ ปกติเราใส่ปุ๋ยแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าดินสามารถปลดปล่อยธาตุอาหารได้นะครับ มันก็จะเริ่มออกเลยภายใน สามสี่ วันมันก็จะเริ่มทำงานแล้วใช่ไหมครับ แต่อันนี้นะครับใส่ตั้งแต่หน้าฝนหน้ายันหน้าหนาวยางยังไม่ออก อันนี้นะครับนั่นแสดงว่าดินของเรานะครับไม่สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารได้ครับ คือดินเป็นกรดครับ เราเอาปุ๋ยเคมีไปใส่ในดินที่เป็นกรดครับ เขาจะไม่สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารได้ครับ ดินที่สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารได้ดีนะครับ คือดินที่เป็นกลางครับ ดินที่เป็นกลางนะครับ ยางพารานะครับ สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารได้นะครับ อยู่ที่นะครับวัดค่า พี เอช แล้วได้อยู่ที่ สี่จุดห้า ถึง เจ็ด นะครับ สี่จุดห้า ถึง เจ็ด ครับ ดินประมาณนี้นะครับ ปลดปล่อยธาตุอาหารได้ครับ แต่ถ้าต่ำกว่า สี่ ลงไปครับ แสดงว่าดินไม่สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าในดินที่เป็นกรดนะครับ เราเอาปุ๋ยเคมีไปใส่นะครับ เขาจะต้นยางพารา เขาจะไม่ได้กินครับ หรือว่าเขาจะกินไม่ได้ และนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าเราใส่ปุ๋ยไปแล้วทำไมยางถึงไม่ออกทำไมดูเหมือนยางไม่ได้กินปุ๋ยครับ มันเป็นเพราะเหตุนี้ครับ หรือว่าบางทีนะครับถ้าดินไม่เป็นกรดนะครับ ก็ยางป่วยนะครับ ยางป่วยอีกประการหนึ่งครับ ถ้ายางป่วยนี่นะครับ เราเอาปุ๋ยเคมีไปใส่นะครับ ยางป่วยเขาก็ไม่กินปุ๋ยอีกแล้วครับ ถ้าเราเอาปุ๋ยไปใส่แล้วยางไม่ออกนะครับ ถ้าเราเอาปุ๋ยเคมีไปใส่แล้วยางไม่ออกนะครับ มันคือสัญญาณดินเป็นกรดครับ และเมื่อเขาไม่ได้กินอาหารนานเข้านานเข้านะครับ เขาก็จะกลายเป็นยางเปลือกแห้ง แล้วก็ไม่มีน้ำยางในที่สุดครับ เป็นโรคพร่องสารอาหารนะครับ